คนที่กำลังแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่แอบชอบคุณหน่อยนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ มีพลังงานตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้บ้างไหมนะคะ 7 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ 7 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ 2ใบแรกคุณกับเขาน่าจะรู้จักกันแล้วมีประเด็นอะไรกันบางอย่างด้วยนะคะ 3 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ 3 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมแล้วก็ธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา น่าจะมีประเด็นอะไรกันบางอย่างทำให้มีใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นเขาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ จากความลับที่เขาซ่อนไว้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่มีความลับเลยทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ แต่ว่ามีประเด็นกันแน่นอนแล้วก็ตัวเขาเองอยากกลับมาพูดคุยหันหน้ากลับมาพูดคุยกัน ถ้าหากว่ามีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มีคนรอบตัวคนรอบข้างที่รู้จักทั้งคุณและเขา เขาก็อยากจะขอให้เป็นกาวใจในการที่จะนำพาให้คุณทั้งสองคนกลับมาพูดคุยแล้วก็มาปรับความเข้าใจกันนะคะ พลังงานของคนที่กำลังแอบชอบคุณอยู่ก็คนที่เคยชอบคุณมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะคะ คิงถือถ้วยผ่านการทบทวนตัวเองถามใจตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้ความคิดเขาหัวใจของเขาอาจจะนิ่งแล้วหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ที่ทะเลาะกันอาจจะเพราะอยากเอาชนะกันไหมนะคะ The Star หลังจากที่ทะเลาะกันแล้วนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเงียบถามใจตัวเองนะคะ The Star คือความสันโดษเนาะ คือต่างคนต่างอยู่ทบทวนตัวเองนะคะ อยากกลับมาแล้วทำยังไงดีนะคะ 6ถ้วยมีความคิดถึง มีความอยากกลับมานะคะ ความรู้สึกที่มีให้ยังมีเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้ที่ทำไปอาจจะเพราะคิดน้อยเกินไปอยากเอาชนะนะคะ พอคุณยอมแพ้คุณหันหลังคุณไม่ถือดาบมาต่อสู้กับเขาแล้วนะคะ คุณเดินออกจากเขาไป เขาก็ได้อยู่คนเดียวนะคะ รู้แล้วว่ามีความคิดถึงคุณมากมายขนาดไหนนะคะ The Hermit นะคะ เป็นคนที่รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ รู้แล้วว่าการที่อยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีคุณชีวิตของเขาเป็นยังไง ไม่มีคนดูแล ไม่มีคนเอาใจใส่นะคะ เป็นฤาษีเนาะ ชีวิตหมดหวัง ชีวิตท้อแท้ ชีวิตสิ้นหวังนะคะ ไม่มีใครขาดคนเข้าใจนะคะ The Tower เนาะ เหมือนชีวิตแตกสลายนะคะ 6 ไม้อยากกลับมาได้ไหม พิชิตใจคุณอีกครั้ง อยากมาขอโทษก็ได้นะคะ พร้อมที่จะขอโทษ พร้อมที่จะปรับตัว หรือว่าต้องใช้เวลาขนาดไหนที่จะ ชนะใจคุณหรือคุณจะให้อภัยเขาอีกครั้ง เขาก็ยอม ขอแค่ให้เขาได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะ 2 ไม้เป้าหมายในชีวิตของเขาตอนนี้ชัดเจนแล้ว สิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ คือการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขาจะตั้งใจ เขาจะทำให้เต็มที่ เขาจะไม่ละความพยายามที่จะทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จนะคะ พลังงานของคุณกับเขาคือคนที่มีการหยุดนิ่งกันไปนะคะ ก่อนหน้านี้มีการทำร้ายจิตใจกันเนาะ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเสียใจมีน้ำตานะคะ 3 ดาบแล้วก็ 7 เหรียญเป็นการนิ่งพิจารณานะคะ ก็ยังไม่ได้ลืมกัน ยังตัดกันไม่ได้แค่หยุดพูดหยุดคุยหยุดความสัมพันธ์กันไป แต่ก็ต่างคนต่างเฝ้ามองเฝ้าดูกันอยู่นะคะ แล้วก็ใครบางคนอยากกลับเข้ามานะคะ ปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยกันใหม่ผ่านการทบทวนถามใจตัวเองแล้วนะคะ ทั้งคิงถือถ้วยแล้วก็เดอะสตาร์เนาะ สิ่งที่ทะเลาะกันที่ทำให้ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ อาจจะเกิดจากทิฐิความเข้าใจผิดหรือว่าอีโก้ของตัวเองล้วนๆนะคะ รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ รู้แล้วว่าการอยู่คนเดียวชีวิตเป็นยังไง มีทั้ง The Hermit แล้วก็ The Tower นะคะ การอยู่คนเดียวเขาอยู่ได้ก็จริง แต่ว่ามันมีความโดดเดี่ยว มันไม่มีกำลังใจ เหมือนไม่มีใครอยู่ในชีวิตของเขา เหมือนไม่มีใครเข้าใจเขานะคะ ยิ่งห่างกันก็ยิ่งรู้ ยิ่งมีเวลาทบทวนก็ยิ่งรู้ใจตัวเองนะคะ ว่าคนที่อยู่ในใจของเขาก็คือคุณนะคะ คนที่ความสัมพันธ์จบไปก่อนหน้านี้ หยุดพูดหยุดคุยแล้วก็ทำร้ายความรู้สึกกันไปก่อนหน้านี้ อยากกลับมานะคะ 6 ถ้วยพลังงานของการรีเทิร์น อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ 3 เหรียญก็เป็นการหันหน้ากลับมาพูดคุยกันอยู่แล้วเนาะ เขาอยากกลับมาพิชิตใจคุณ ชนะใจคุณอีกครั้งนะคะ แล้วก็2ไม้เป็นเป้าหมายที่เขาจะต้องทำให้ได้ และนี่ก็คือพลังงานของคนที่แอบชอบคุณนะคะ เป็นการกลับมาแอบชอบคุณอีกครั้ง ตกหลุมรักคุณอีกครั้ง เพราะว่ารู้ใจตัวเองแล้วว่าคนที่อยู่ในใจของเขาตลอดเวลาก็คือคุณนั่นเองนะคะ